พี่ขอเข้าเรื่องนิดนึงเนาะแต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวพูดอีกหนึ่งรอบแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับประเด็นที่หนูพูดอักษรย่อออกมาคนก็เลยจับโยงกันไปอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกน
ก็เรื่องประเด็น เออ กน
คนก็เลยโยงไปสำหรับเรื่องประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่ทำให้เขาเดือดร้อนก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆอยากให้ทุกคนใจเย็นๆสักนิดนึงแล้วก็อันดับแรกเลยต้องหยุดโยงกันก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าใจความสำคัญของเกมในรายการมันคือให้พูดอักษรย่อ
อ่า อ่ะ
ซึ่งจะให้หนูออกมาพูดว่าใช่หรือไม่ใช่พี่เขามันก็ไม่ได้หรือถ้าพูดเป็นอักษรอื่นคนอื่นก็โดนอีกอะไรเงี้ยไม่ว่าพูดเป็นใครก็โดนอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบตอนนี้เริ่มระแวงแล้วว่าแบบจะทำให้คนอื่นก็แบบ
พูดอะไรออกไปกลัวคนจับ
พูดเราคนก็จับ
ใช่
ไปโยงใช่ไหมอะไรอย่าง
โยง
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็
เงี้ย ส่วนตัวส่วนตัวแบบพี่กันไงเขาก็แบบว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเขาก็พูดไงว่าเอ้ยโสดเหงาอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมาโยงเป็นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้โยงหยุดโยงเลยเหรอไหว้เลยค่ะไหว้เลยหยุดโยงเลยใช่ใช่มันจะได้ไม่เป็นประเด็นจริงๆมันประเด็นมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่เกมช็อตสั้นๆแล้วก็พอเราโยงปุ๊บมันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตแล้วมันก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยเราเองเราก็ไม่สบายใจ
เออ
ส่วนตัวแล้วฟ้าเคยได้เจอพี่กันไหม
ยังไม่ได้เจอ
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ใช่
จริงๆเขามีแบบทัก inbox มาหาเราไหมคะเคยมีไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะไม่
ก็เคลียร์กันเนาะเรื่องนี้ที่คนโยงไปเนาะเออ
แล้วจริงๆตอนน้อง
มันพูดไม่ได้อะอักษรย่อหนูพูดเดี๋ยวเขาก็
<laughs> เออ
ไอ้นี่อีกอะไรเงี้ยคืออยากให้จบจบจบเถอะอะไรเงี้ย
เออให้ไปจับจิ๊กซอว์กันเอง
คือมัน
จิ๊กซอว์กัน
เนาะ
เป็นแค่เกมเฉยๆที่เราแพ้แล้วเราก็ต้องพูดอักษรย่อออกมาอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
แล้วจริงๆเรา
คนมักจะแบบไปจับอะไรไม่ว่าอิงฟ้าพูดหรือทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบประเด็นนั้นขึ้นมาตลอด
บางทีมันก็น้อยใจเนาะทุกสิ่งอย่างเลยอะนิดหน่อยก็อันนี้แหละคือทำลำพังแค่ถ้าเราคนเดียวไม่เป็นไรแต่ว่าบางทีถ้ามันมีผลกระทบกับคนอื่น พอเรานั่งดูอย่างเงี้ยพอมันเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นเราย้อนกลับไปได้เราโอ้เราไม่น่าพูดเลยเออไม่น่าเลยอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นรายการที่เราก็ถ่ายไว้นานแล้วด้วยอะไรเงี้ย
เออ คิดว่าเล่นสนุกสนุกใช่ไหม
ใช่ใช่อยากให้ทุกคนมองว่าแบบสนุกสนุกไม่ต้องไปมองว่าแบบโอ้เป็นใครจะต้องแบบไปโยงหรือไปเจาะไปว่าใครอะไรเงี้ย
แล้วจริงๆเรามีพระเอก
อ้าว เออ ชีวิตจริงมันมีไดเรกมาไหมเออนอกเพราะว่าเราเคยประกาศไปแล้วว่าเออขอโสดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ดาราในวงการใครเล็กมาจะจีบบ้างไหม
ไม่มีหรอกป๊าป๊าดุ
เออพ่อดุอะเนาะเออ
อ๋อ
ก็อาจจะมีบ้างมีบ้างไม่มีเลยก็คงเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปเช็คดูละเอียดเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออก็ยังยืนยันนะว่าขอโสดก่อน
ส่วนก่อนทำงานก่อนตอนนี้ก็คือถ้าจะไม่มีเวลาแม้กระทั่งให้ครอบครัวก็ยังแทบไม่ค่อยจะมีเลยอะไรเงี้ย
เอาพูดถึงครอบครัวแล้วก็ถึงของขวัญของคุณแม่นิดนึงที่ให้ปีนี้ให้ชิ้นใหญ่ให้สะใจเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ complete ค่ะเหมือนว่าส่งท้ายปีด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเริ่มสร้างอะไรให้ตัวเองบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นชิ้นเป็นอันรถหรือว่าจะเป็นบ้านอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะทำหน้าที่เสาหลักให้สมบูรณ์ก่อนซึ่งคุณแม่เขาก็จำเป็นจะต้องใช้รถอันคันแรกมันค่อนข้างที่จะเก่า ก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
ท่านมีคำพูดอะไรพูดไหมครับตอนมอบมีคำพูดอะไรกับอิงฟ้าไหมตอนมอบอิงฟ้าไหมคะ
ให้ ให้แม่เหรอคะ
เออ
ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าหนูแทบทำงานทุกวันแทบจะไม่มีเวลาที่จะได้กลับบ้านอะไรเงี้ยถ้าอะไรที่เราสามารถแบบ เติมเต็มให้เขาได้อะไรเงี้ยก็เขาก็รู้ว่าเรารักเขาแล้วก็ไม่ได้ลืม
เรื่องสุขภาพแม่ตอนนี้โอเคขึ้นไหมเพราะว่า เหมือนว่าเราก็ไม่ให้แม่พักตอนนี้แบบไม่ค่อยให้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยฟ้าเองก็ห้ามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่เขาก็ดื้อเขาก็อยากขายของบางทีก็ไปขายในวัดบ้างทำนู่นทำนี่แอบเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เข้าใจเขาว่าบางทีคนมีอายุบางทีแบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันเบื่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องอาการโรคต่างๆก็ค่อยๆดีขึ้นจริงๆมันอยู่ที่กำลังใจเขาด้วยแหละช่วงนี้ก็เห็นเขาเลี้ยงหมาปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นก็ดูร่าเริงดีน่าจะไม่ได้มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงค่ะ
แอบมีมือดื้อบ้างอะเนาะ
แต่ดื้อก็ดื้อเหมือนกัน
ต้องไป recheck หรืออะไรอยู่ไหมสำหรับคุณแม่
ไปทุกเดือนอยู่แล้วค่ะเขาก็จะไปตรวจค่าเบาหวานความดันอะไรเงี้ยทุกเดือนอยู่แล้ว
เอาไป
นอกจากรถแล้วมีรางวัลใหญ่จะให้คุณแม่อะไรอีกไหมคะของขวัญแทน
แทนที่จะให้รางวัล
แฟน
ที่ใหญ่กว่านี้
จริงๆก็มีครบแล้วนะใช่แต่ว่าก็ อาจจะต้องดูต่อไปปีหน้าอะไรเงี้ยอาจจะต้องบอกแม่ว่าหลังจากนี้ก็แต่เราก็คือเรา เขาเรียกอะไรอ่ะเราให้เขาประจำทุกเดือนอยู่แล้วในเรื่องค่าใช้จ่าย support ต่างๆอะไรเงี้ยถ้าจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ๆอาจจะแบบปีหน้าอาจจะขอเป็นแบบขอซื้อรถให้ตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ของขวัญของตัวเองเนาะ
ให้ตัวเองก่อนเพราะว่าปีหน้าเราก็จะ28แล้วด้วย ใช่
หน้าสวยไหม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนาะอีกเรื่องหนึ่งเราได้ติดอันดับ100สาวหน้าสวย
หน้าสวย สาวหน้าสวย
สาวหน้าสวย
เออที่ไหนคนก็บอกว่าโอ้ปีนี้มันปีของเราจริงๆนะ
เอสโมนะโอ้สาวหน้าสวย
อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ได้พักเลย <laughs> ขนาดทำงานทุกวันนะ คือจริงๆมันเท่าที่หนูทราบเหมือนได้เป็นหนึ่งในรายชื่อผู้เข้าชิงเฉยๆที่ติด top หนึ่งในร้อยอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราสวยที่สุด ยังไม่ใช่อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบใจเย็นๆนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าไม่เห็นจะสวยเลยนู่นนี่นั่นแต่ว่าท้ายที่สุดก็ไม่ได้อยากให้ไปโยงถึงเรื่องของประเด็นที่เรื่องแบบศัลยกรรมหรือว่านู่นนี่นั่นเลยบางคนก็ลามไปถึงคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเรารู้สึกว่าบางอย่างก็อาจจะต้องแบบใช้สติแล้วก็ปัญญาในการอ่านข่าวนิดนึงอะไรเงี้ยใช่แต่ส่วนตัวเราก็ขอบคุณทางเว็บไซต์ที่เขาแบบเห็น ถึงเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เห็นคุณค่าความสวยงามของเราแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
แฟนๆก็ร่วมกันติดแท็กอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบเราตกใจไหมที่อยู่ๆมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกอะไม่ได้ตกใจว่าเราได้ติดอะไรเงี้ยเพราะเรายังคิดอยู่ว่าเอ้ยมัน เว็บอะไรนะอะไรเงี้ยคือเราเองเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากแต่พอเห็น หลายๆสื่อลงอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างเรารู้สึกตกใจว่าเอ๊ะทำไมคนไทยด้วยกันถึงชอบแบบบูลลี่กันเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทั้งที่แบบน่าจะ มีชื่อคนไทยติดอยู่ในนั้นก็น่าจะแบบสนับสนุนหรือถ้าไม่ได้สนับสนุนก็ไม่ควรที่จะสร้างความรุนแรงในโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ยก็แอบนิดนึง
คือเหมือนเรื่องตรงเนี้ยฟ้าจะโดนมาตลอดเลย
ตลอด
เออเรื่องการบูลลี่เรื่องศัลยกรรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบดู drop ตัวใจเราลงไหมอะไรเงี้ยแบบเจอเยอะๆจนมันนอยอะไรอย่างเงี้ยฟ้า
ก็มีนะเพราะว่าพอเราทำงานเยอะๆบางทีอารมณ์เรามันแปรปรวนมันสรวนอะไรเงี้ยแล้วเราพอจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นสักทีนึงแล้วเราเจออะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบบางทีเหนื่อยกว่าเดิมแบบว่า บางทีก็อยากให้คนเห็นถึงความสามารถว่าเรามาอยู่ตรงนี้เพราะเราอยากจะมีผลงานต่างๆให้ได้ดูนู่นนี่นั่นไม่อยากให้คนไปโฟกัสในจุดที่มันรู้สึกว่าแบบ ถ้าเขาเสพแล้วเขาไม่มีความสุขหรือนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อยากให้มองเห็นถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็พยายาม
บางทีเราน้อยใจไหมคะแม้บางครั้งมันจะเป็นเรื่องราวดีๆแต่คนก็ยังไป
น้อยใจ
เออมันคนก็เลยโยงไปให้มันไปลบแทนเลย
หาจุดอื่นที่มันแบบ
ก็น้อยน้อยก็มีบ้างน้อยใจน้อยใจนิดนึง เพราะเรารู้สึกว่าเราเองเราก็ไม่เคยแบบไปทำอะไรให้ใครอะไรเงี้ยบางทีก็รู้สึกว่าเออบางทีสิ่งที่เราได้รับมันก็
เลย
เนาะนิดนึง
พี่ขอย้อนมาเรื่องความรักนิดนึงที่บอกว่าถ้าเป็นคนในวงการ ฟ้าติดไหมว่าต้องเป็นหรือว่าเราไม่อยากจะคบคนในวงการ
อ๋อ
มีสิทธิ์ไหมคะมีสิทธิ์ไหมคะ
ถ้าในอนาคตจริงๆก็จะคนในวงการหรือว่าคนธรรมดาหนูมองว่าเหมือนกันแหละมันเหมือนกันใช่ก็ดูที่ว่าความสบายใจนิสัยเข้ากันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ ก็ไม่ได้ติดอะไร
ไม่รู้สึกว่าพอเป็นคนในวงการแล้วจะถูกจับจ้องมากเป็นพิเศษ
มันจะต้องจิตเออกลัวโดนจับตามองอะไร
หนูว่าถ้าคนจะจับจ้องต่อให้เป็นคนธรรมดาเขาก็นี่อยู่ดีใช่
ตอนนี้โสดเนาะ
ตอนที่โสด
โสดค่ะโสด
พ่อดุเนาะ <laughs> โอเค
บอสบอสดุ โอเคเนาะขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตเนาะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ขอบคุณอิงฟ้าก่อนลูกขอบคุณครับ